สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมกอล์ฟการช่างนะครับ วันนี้จะพามาชมงานแก้ไขดัดแปลงหลังคาเดิมนะครับ ให้กลายมาเป็นทรงโมเดิร์น พร้อมฝ้าไม้ระแนงนะครับ เห็นไหมครับ นี่หลังจากที่แก้ไขดัดแปลงทำเสร็จหมดแล้วนะครับ ภาพถ่ายจะเป็นอย่างนี้นะครับ ความสวยงามของฝ้าก็จะทำให้บ้านดูดีดูหรูขึ้น ฝ้าตัวนี้สามารถเปียกน้ำได้นะครับ เป็นฝ้าภายนอกนะครับ น้ำเข้าได้ออกได้นะครับ ไม่เสียหายเหมือนการใช้ฝ้าฉาบเรียบนะครับ หลังนี้เมื่อก่อนจะเป็นใช้ฝ้าฉาบเรียบเอามาทำนะครับ เดี๋ยวดูความแตกต่างของฝ้าฉาบเรียบนะครับ ว่าเอามาทำภายนอกแล้วเนี่ยมันมีข้อเสียแบบไหนนะครับ อันนี้เราดัดแปลงทำโครงใหม่โดยใช้แผ่นหลังคาเดิมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนรางน้ำใหม่ให้ใหญ่ขึ้นนะครับ เนี่ยภาพออกมาก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ ดูความสวยงาม นี่คือสภาพหลังคาเดิมเห็นไหมครับ นี่คือฝ้าฉาบเรียบ ฝ้าฉาบเรียบเหมาะที่จะใช้ภายในเท่านั้นเห็นไหมครับ พอน้ำล้นรางน้ำปุ๊บเห็นคราบด่างฝ้าหลุดเห็นไหมครับ เนี่ยด้านชายหลังคาด้านหน้า นี่คือการใช้วัตถุผิดประเภทนะครับ แล้วกรอบด้านหน้าก็ทำค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็จะดูไม่ค่อย smooth นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เป็นกรอบใหญ่ ใช้เป็นฝ้าทาสีทั่วไปนะครับ ตัวนี้เหมาะที่จะใช้ภายในนี่หลังจากที่เสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้ครับ ดูความแตกต่าง โอเค ก็ขอขอบคุณสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ จากกอล์ฟการช่างสวัส